ทีนี้เรามารู้ประโยชน์อย่างอื่นของโพแทสเซียมกันบ้าง นอกจากมันจะช่วยเรื่องของการลดน้ำหนัก ถ้าใครที่มีปัญหาเรื่องความดันโลหิตสูง การกินเกลือโพแทสเซียมเนี่ยมันจะช่วยควบคุมเรื่องความดันโลหิตสูงได้ด้วยนะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องของประโยชน์ของเกลือแร่นะคะที่มีต่อการลดน้ำหนักตัวโพแทสเซียมนะคะโพแทสเซียมคืออะไรพวกเราเคยได้ยินแบบพวกเกลือแร่นะว่าแบบมันมีความสำคัญกับร่างกายใช่ไหมหลายๆครั้งเรามักได้ยินเรื่องของวิตามินแต่พวกเรารู้ใช่ไหมว่าวิตามินกับเกลือแร่มันไม่เหมือนกันแร่ธาตุเนี่ยมันจะมาจากใต้ดินแน่นอนว่าส่วนใหญ่แล้วมันก็จะเป็นพวกพืชสัตว์สิ่งมีชีวิตไปกินมาอีกทีหนึ่งนะแต่วิตามินเนี่ยร่างกายสิ่งมีชีวิตสามารถสังเคราะห์ขึ้นมาได้และที่มามันก็จะแตกต่างกันแล้วก็แร่ธาตุหลายๆตัวเนี่ยนะคะมันก็เป็นตัวที่แบบร่างกายต้องการไม่ได้เยอะมากแต่ขาดไม่ได้ถ้าขาดไปเนี่ยมันก็อาจจะมีผลทำให้กระบวนการเผาผลาญของร่างกายเนี่ยผิดปกติได้แต่ทีนี้วันนี้เราก็จะพูดกันถึงตัวโพแทสเซียมซึ่งเรารู้มาตลอดเลยนะว่าการที่เราจะลดน้ำหนักได้เนี่ยนะเราจะต้องไปจัดการเกี่ยวกับภาวะดื้ออินซูลินถูกไหมภาวะดื้ออินซูลินเนี่ยมันจะทำให้ร่างกายเราอ้วนเรารู้แบบนี้กันนะอินซูลินเนี่ยจะเป็นตัวดูดซึมให้สารอาหารเข้าสู่ร่างกายนะซึ่งก็ดีถูกไหมแต่ประเด็นก็คือว่าถ้าเกิดว่าเราอ่ะกินอาหารที่มันกระตุ้นอินซูลินมากเกินไปและเป็นเวลานานเกินไปอย่างเช่นกินพวกขนมหวานน้ำตาลกินอาหารที่มีแป้งเยอะนะแล้วก็กินจุบจิบกินทั้งวันอะไรอย่างเงี้ยนะมันก็จะกระตุ้นอินซูลินตลอดถึงแม้ว่าปริมาณการกินอาจจะดูไม่เยอะนะแต่อินซูลินถูกกระตุ้นตลอดมันก็เลยเกิดภาวะดื้ออินซูลินเราก็จะเจอว่าคนที่มีภาวะดื้ออินซูลินน่ะหลังจากอ้วนแล้วไม่นานเนี่ยก็จะกลายเป็นเบาหวานแล้ววันนี้มันเกี่ยวอะไรกับในเรื่องของหัวข้อที่เราคุยกันวันนี้ถูกปะก็ว่าวันนี้เราจะคุยกันในเรื่องของโพแทสเซียมโพแทสเซียมเนี่ยนะมันจะเป็นเกลือแร่ที่สำคัญและร่างกายต้องการปริมาณมากมันไม่ใช่เหมือนเกลือแร่ตัวอื่นๆอย่างที่เราเคยคุยกันก่อนหน้านี้นะคะในร่างกายของเราเนี่ยมันจะมีเกลือแร่อยู่หลายตัวเหมือนกันนะที่ร่างกายต้องการในปริมาณมากนะคะไม่ว่าจะเป็นแคลเซียมเป็นโครงสร้างหลักของร่างกายอยู่แล้วร่างกายเราต้องการเยอะอยู่แล้วนะโซเดียมเนี่ยจำเป็นต่อการแลกเปลี่ยนพวกประจุโซเดียมกับโพแทสเซียมมันมีหน้าที่แลกเปลี่ยนอิออนกันนะเขาเรียกโซเดียมโพแทสเซียมปั๊มแล้วก็มีอะไรอีกล่ะพวกคลอรีนคลอไรด์พวกนี้ก็จะใช้เยอะเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นมันก็จะมีสารเกลือแร่เนี่ยหลายๆตัวที่สำคัญและจำเป็นกับร่างกายทีนี้ตัวโพแทสเซียมเนี่ยมันสำคัญจำเป็นก็คือว่าเวลาที่เราจะลดน้ำหนักมันจะเป็นตัวที่ไปลดภาวะดื้ออินซูลินเพราะฉะนั้นถ้าใครที่อยากจะลดน้ำหนักจำเป็นมากที่จะต้องมีปริมาณของโพแทสเซียมเนี่ยให้เพียงพอห้ามขาดห้ามต่ำแต่ทีนี้ปริมาณแค่ไหนที่แบบมันถึงจะเรียกได้ว่าเพียงพอกับปริมาณที่ร่างกายเราต้องการนะคะคือถ้าเกิดว่าเราต้องการให้ลดภาวะดื้ออินซูลินเนี่ยนะเราต้องการโพแทสเซียมโดยทั่วๆไปเนี่ยนะในผู้หญิงเนี่ยจะประมาณ 1,600 มิลลิกรัม ในผู้ชายเนี่ย 3,400 มิลลิกรัม อันนี้เป็นตัวเลขของทางอเมริกา แต่ถ้าเกิดว่าเป็นคนเอเชียได้ก็อาจจะน้อยลงกันนิดนึงนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องการกินแบบนี้ทุกวัน ทีนี้ถ้าเกิดว่าเรากินโพแทสเซียมไม่พอเนี่ยนะ มันไม่ใช่แค่ปัญหาในเรื่องของว่าภาวะดื้ออินซูลินเนี่ยมันก็จะลดยากใช่ไหมมันจะมีผลในเรื่องของการลดน้ำหนักของเราด้วย มันจะทำให้แบบการลดน้ำหนักครั้งนี้ฉันต้องออกแรงเยอะมากแล้วก็ใช้เวลานานมากอะไรเงี้ยทีนี้มาดูว่าอาหารชนิดไหนที่มันมีโพแทสเซียมสูงอย่างแรกกล้วย ส้ม บ้านเรามีอีกอันนึงอ่ะแตงโมอ่ะผักใบเขียวเนี่ยเป็นอีกอันนึงที่มีโพแทสเซียมสูงมากอ่ะทีนี้นอกจากเรื่องของผักใบเขียวแล้ว อย่างอื่นมีอะไรอีกบ้างบรอกโคลีแล้วก็มีมันฝรั่ง มันหวาน เห็ดถั่วแดง ถั่วเขียว ถั่วเหลืองแล้วก็ฟักทอง แตงกวาเพื่อเราก็ต้องเลือกเป็นบางอย่าง มันก็จะแบบมีตัวที่จะช่วยลดภาวะดื้ออินซูลินให้เรา นอกจากนั้นใครที่อาจจะอยากมีทางเลือกอื่น ถ้าเกิดว่าเราเน้นเป็นเนื้อสัตว์ มันจะมีอะไรบ้างหรือโปรตีนจากแหล่งอื่นก็มีนะคะ ปลาเนี่ยนะก็อาจจะเป็นปลาทูน่าได้ ทีนี้ถ้าเป็นอาหารอื่นๆที่มีโพแทสเซียมอยู่ ถ้าเป็นเนื้อสัตว์จริงๆแล้วสัตว์เนื้อแดงก็ได้นะจ๊ะ ถั่วที่เป็นนัทส์นะคะไอตัวข้างล่างเนี่ยนะมันก็จะมีในปริมาณที่น้อยกว่ากลุ่มข้างบน แล้วก็มีพวกข้าวกล้องพวกในกลุ่มของธัญพืช ก็จะมีโพแทสเซียมอยู่สูงวันนี้เรารู้แล้วว่าถ้าเกิดว่าเราจะกินเนี่ยเราก็ต้องกินให้ได้เท่าไหร่นะวันหนึ่งประมาณ3กรัมต่อวัน เวลาที่เรากินอาหารเนี่ยนะคะให้มีความหลากหลาย แล้วก็มีรายการพวกนี้ติดอยู่ในเมนูอาหารของเราอะนะเป็นประจำทีนี้เรามารู้ประโยชน์อย่างอื่นของโพแทสเซียมกันบ้าง นอกจากมันจะช่วยเรื่องของการลดน้ำหนัก ถ้าใครที่มีปัญหาเรื่องความดันโลหิตสูง การกินเกลือโพแทสเซียมเนี่ยมันจะช่วยควบคุมเรื่องความดันโลหิตสูงได้ด้วยนะ มันจะมีกระบวนการแลกเปลี่ยนอิออนในเซลล์นะเขาเรียกกระบวนการนี้ว่าโซเดียมโพแทสเซียมปั๊ม คือในเซลล์เราใช่ไหมเวลาที่แบบมันจะมีประตูอยู่นะ เวลาที่มันจะแลกเปลี่ยนสารเนี่ยนะอิออนเนี่ยนะมันจะต้องมีโซเดียมกับโพแทสเซียมเนี่ยนะแลกเปลี่ยนกันนะคะเข้าออกเซลล์แบบนี้ประตูเซลล์มันถึงจะเปิด ทีนี้เวลาที่เรามีความดันสูงเนี่ยเราจะจำกัดเกลือโซเดียมโพแทสเซียมเนี่ยข้อดีก็คือมันแลกเปลี่ยนกันแบบนี้ เวลาที่เรากินโพแทสเซียมเข้าไปในปริมาณที่มากพอโพแทสเซียมเนี่ยนะมันจะช่วยลดเกลือโซเดียมนะออกจากร่างกายก็จะทำให้ ร่างกายเรามันขับเกลือโซเดียมออกไปทางฉี่เอาง่ายๆแล้วผลที่เกิดขึ้นก็คือความดันก็จะลดลงอันนี้พูดถึงในคนที่เป็นความดันสูงนะอันนี้ก็คือข้อดีนะ อันนี้บอกถึงประโยชน์ที่เป็นข้อแถมนะของตัวเกลือโพแทสเซียมนะคะสำหรับในคนที่ ออกกำลังกายมันก็ใช้ได้ดีในคนที่ออกกำลังกายด้วยเพราะว่าบางทีเราเสียน้ำเสียเกลือแร่ใช่ไหมเวลาที่เหงื่อออกเยอะๆผลักๆๆๆอะไรอย่างเงี้ยนะมันก็จะสูญเสียเหงื่อเวลาเราลิ้นแตะมันกระเด็นเข้าปากเราเราก็รู้สึกได้ว่ามันเค็มใช่ไหมเกลือเนี่ยมันจะถูกขับออกมาด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นโซเดียมหรือโพแทสเซียมมันจะถูกขับออกมาเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราจะต้องกินชดเชยเข้าไปโพแทสเซียมเนี่ยมันก็จะมีผลนะต่อในเรื่องของความแข็งแรงของกล้ามเนื้อของเราด้วยแล้วก็ช่วยในเรื่องของการควบคุมในเรื่องของ blood circulation ต่างๆในร่างกายนะประโยชน์เยอะนะคะสรุปก็คือว่าเราก็คือควรที่จะต้องกินผักใบเขียวแล้วก็อาหารอื่นๆที่มีโพแทสเซียมสูงอันนี้คือทั้งหมดของประโยชน์ของตัวโพแทสเซียมนะคะที่ตั้งใจให้พวกเราได้เข้าใจก็คือลดเรื่องของภาวะดื้ออินซูลินแล้วก็มีประโยชน์ในเรื่องของคนที่แบบควบคุมเรื่องความดันกับคนที่แบบออกกำลังกายนะต้องการที่จะทำให้กล้ามเนื้อเนี่ยทำงานอย่างมีประสิทธิภาพเพราะฉะนั้นนะอย่าลืมนะคะโอเคนะจ๊ะทุกคนบ๊ายบายนะ